หน่วยที่ 8 การกู้คืนข้อมูล การจัดเก็บข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ มีความสำคัญในการใช้งาน การแก้ไขเปลี่ยนแปลงภายหลัง ซึ่งบางครั้งข้อมูลที่จัดเก็บไว้ อาจเกิดการสูญหายหรือเสียหาย ที่อาจเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการเรียกคืนข้อมูลดังกล่าว เพื่อตอบสนองการใช้งานต่างๆ ความหมายของการกู้คืนข้อมูล การกู้คืนข้อมูล เป็นกระบวนการที่ทำให้ข้อมูลที่สูญหาย ข้อมูลที่เสียหาย และข้อมูลที่ไม่สามารถใช้งานได้จากสื่อบันทึกข้อมูล ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ซึ่งผลสำเร็จในการกู้คืนข้อมูล จะมากหรือน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับสาเหตุที่ทำให้ข้อมูลนั้นใช้การไม่ได้ และการกระทำข้อมูลหลังจากเกิดความเสียหายในการใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ มักจะเคยประสบปัญหาข้อมูลหาย ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ข้อมูลหายอาจเกิดจากความเสียหายของโครงสร้างข้อมูล ที่ทำให้ไม่สามารถอ่าน หรือใช้งานข้อมูลนั้นได้ตามปกติ เช่น การลบไฟล์ข้อมูลผิดพลาดจากการฟอร์แมต นอกจากนั้นข้อมูลยังสามารถเสียหายได้จากการถูกทำลายไวรัสโปรแกรม ทำงานผิดพลาดพาร์ทิชันเสีย การปิดเครื่องคอมพิวเตอร์แบบผิดวิธี ไฟฟ้าตก เครื่องดับบ่อยๆ กรณีเหล่านี้นอกจากข้อมูลจะหายแล้ว ยังอาจทำให้สื่อบันทึกข้อมูลเสียหายได้อีกด้วย จึงต้องมีวิธีการนำไฟล์ข้อมูลเหล่านั้น กลับมาใช้งานให้ได้ตามปกติ หรือให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การกู้คืนข้อมูลจาก Recycle Bin ใน Windows 7 ในกรณีที่มีการลบไฟล์ข้อมูลออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยคำสั่ง delete หรือลากไปทิ้งในถังขยะก็ตาม ในระบบปฏิบัติการ Windows จะถือว่าเป็นการนำไฟล์ต่างๆ เหล่านั้นย้ายไปเก็บไว้ใน Recycle Bin ซึ่งจะเก็บแฟ้มไว้ชั่วคราวจนกว่าจะมีการลบข้อมูล Recycle Bin ด้วยคำสั่ง empty Recycle Bin อีกครั้ง ซึ่งจะทำให้มีโอกาสในการกู้คืนไฟล์ข้อมูลดังกล่าว กลับมาไว้ในตำแหน่งที่ตั้งเดิมของไฟล์ ได้โดยมีวิธีการกู้คืนข้อมูลดังต่อไปนี้ 1. เปิด Recycle Bin ด้วยการดับเบิลคลิกที่ไอคอน Recycle Bin บนเดสก์ท็อป ในกรณีที่ซ่อนไอคอนไว้บนเดสก์ท็อป ให้คลิกขวาบนเดสก์ท็อปแล้วคลิกคำสั่ง View Show Desktop Icon ถ้าไม่มีไอคอนของ Recycle Bin ปรากฏขึ้นมา ให้คลิกขวาที่เดสก์ท็อปแล้วคลิกที่ Personalize และคลิก Change Desktop Icon จะปรากฏ Dialog Desktop Icon Setting ให้เลือกคลิกที่ไอคอนที่ต้องการแสดงบนเดสก์ท็อป 2. ในกรณีที่ต้องการกู้คืนไฟล์ข้อมูลบางไฟล์ ให้เลือกคลิกไฟล์ที่ต้องการกู้คืนข้อมูล แล้วคลิกคำสั่ง Restore this item บนคำสั่ง 3. ในกรณีที่ต้องการกู้คืนไฟล์ข้อมูลทั้งหมดใน Recycle Bin ทำได้โดยไม่ต้องคลิกเลือกไฟล์ใด ๆ แล้วคลิกคำสั่ง Restore All Item บนเมนูคำสั่ง ซึ่งจะทำให้ไฟล์ต่างๆ จะถูกคืนค่าไปยังตำแหน่งเดิมที่ตั้งบนคอมพิวเตอร์ และถ้าต้องการลบไฟล์ต่างๆ ใน Recycle Bin สามารถคลิกคำสั่ง Empty the Recycle Bin เพื่อลบไฟล์ต่างๆ ออกจาก Recycle Bin ซึ่งจะเป็นการลบไฟล์นั้นๆ อย่างถาวร การกู้คืนจากการสำรองข้อมูลด้วย Windows 7 ในกรณีทำการสำรองข้อมูล Windows 7 จากคำสั่ง Start Control Panel Backup Your Computer นั้นสามารถกู้คืนจากการสำรองข้อมูลนี้ได้ โดยคลิก Start Control Panel เพื่อเปิด Control Panel ขึ้นมา แล้วคลิกเลือก Backup Your Computer จะปรากฏหน้าต่าง Backup or Restore Your File ขึ้นมา ให้คลิกที่ปุ่ม Restore My File จะทำให้ปรากฏ Dialog Restore My File ขึ้นมา ให้คลิกปุ่ม Browse for File ขึ้นมา เพื่อค้นหาไฟล์ที่สำรองข้อมูลไว้ ซึ่งจะปรากฏหน้าต่าง Browse the Backup for Folder or Drive คลิกเลือกไฟล์ข้อมูลที่ต้องการเพื่อทำการกู้คืนข้อมูล และคลิกที่ปุ่ม Add Folder จากนั้นจะกลับมา Dialog Restore ไฟล์เดิม พร้อมรายการไฟล์ที่เพิ่มเข้ามา